สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการแพร KL Style นะคะ
เอลซ่า
วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไร เราจะมาแต่งหน้า makeover แปลงโฉมคุณแพรนะคะ เพื่อที่จะไป night out ตามภาษา girl party something like that นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันไปเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ว้าว
ไปค่ะ
โอ้
เราก็แบบว่าใช้กระดาษสำลีตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาที่เช็ดหน้าเช็ดหน้าเนี่ยก็คือแบบที่จริงไม่ใช่เช็ดหน้าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเป็นแบบทำให้หน้าชุ่มชื้นเตรียมความพร้อมสำหรับผิวก่อนนะคะ ก็เทไปเลยค่ะ เพราะก็คือสังเกตนะคะก็คือเหมือนนางไปกินอะไรมาเนี่ย คือดูรู้เลยอะค่ะ เพราะว่าเราต้องทำความสะอาดหน้าให้นางก่อนก่อนที่จะลง skincare everything ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โอ้โหสกปรกมากแม่ อ่ะเสร็จสับปุ๊บใช่ไหมคะ ก็ขอลง skincare ก่อนนะคะ วันนี้ขอแนะนำของ It's Skin นะคะ แล้วก็ทำ
ดูหน้ากู
โอ้อีแพร
มือมึงสากมากเลยอะมือมึงสากมากเลย
พูดซะแบบว่าเดี๋ยวกูตบนะ
นี่อ่านกันอยู่นะคะ
ต้องเช็ดแล้วเช็ดก่อน
นี่นะคะกรุณาดูนะคะ
ค่ะ
นี่คือ
อะไร
คนแต่งหน้านะคะ
นี่เรามีปาร์ตี้
ชุดมึง
night เล็กๆกันนะคะกับสาว
ชุดมึงนี่ นึกว่าจะไปเจอเดทผัวเนี่ยนึกว่าจะไปเจอเดทผัวเนี่ย
ไหนดูซิเดี๋ยว ไหนดูซิเดี๋ยว ทำเร็วทำเร็ว before after
มึงมันแอบคลิปอยู่
เออรู้แล้วมันตัดได้แหละ
อันนี้ทำอะไรอยู่คะน้องเอิญ
ตอนนี้กำลังลงรองพื้นนะคะ โอ้ยมึงอย่ายิ้มมากได้ไหมอย่าเพิ่งยิ้ม คืออยู่เฉยๆอะเวลาแต่งหน้าเขาให้อยู่เฉยๆนะคะอย่าเพิ่งยิ้มนะคะ
นะคะกูนี่กูนึกว่าสนามไฟ
เหมือนป้า
หยุดก่อนเอาลงลงลงเขาใช้แปรงกันแต่กูไม่ใช้ใช้มืองั้นกูไม่ทำแล้วจบไม่ทำแล้วนะ
ปาดหน้าเค้กกันหรือเปล่า
จะทำไหม เออเวลาแต่งหน้าแต่ก่อนไม่เห็นพูดเลย
เพื่อคอนเทนต์ไงมึงก็เลย
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปประกอบคอนเทนต์เอาละกัน
โอเคต่อไปนะคะเป็นการเขียนคิ้วนะคะ เอาอย่าพึ่งสิรีบจังเลยคะ
นี่ก็เป็นการลงคิวนะคะหลังจากกันแล้วค่ะ
นี่คือกูแต่งหน้าเพื่อไปกินข้าวหรือกูแต่งหน้าเพื่อกูจะไปประกวดนางงามเนี่ย
<laughs> นี่มันต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะคะเคล็ดลับความสวยเข้าใจไหมคะ
ใจเย็นๆนะคะ
นี่มันเป็นการแปลงโฉมนี่ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็แบบเราต้องมาทำผมกับคุณให้คุณพี่แพรก่อนแป๊บหนึ่ง
นี่หลังแต่งแล้วนะคะหลังแต่งแล้วนะโทษทีนะ ตอนเห็นนะตอนเห็นสีตรงตาเนี่ยนะนึกว่ากูโดนต่อยมา
เดี๋ยวอย่าว่าบาปไปสิแป๊บหนึ่งค่ะที่รักอย่าเพิ่งบ่นตอนนี้งานยังไม่จบถ้ายังทำผมไม่จบเธออย่าบ่นมาก
มึงนี่มึงถ้ามึงกล้าหมดนี่กูเป็นกุมารทองเลยนะ
เดี๋ยวไอเนี้ยไม่คน
นี่มันจะคลิปตลกหรือคลิปอะไรวะ
เบื่อกับการคนที่แบบ
เนี่ยเชื่อไหมคะทุกคนฉันเคยทำทรงผมกุมารทองอยู่ครั้งหนึ่ง มีคนบอกว่าเอาน้ำแดงตั้งไปเลยอะ
เดี๋ยวนะมาเธอยังไม่แต่งไหมเธอก็รู้ไหมว่าตอนเนี้ยมันเป็นเทรนที่แบบ Korea นะคะที่รัก
เขาเรียนอะไรของมึงเนี่ย
ไหนดูดิ เนี่ย โอ้โห โคตรสวย แบลด้วย
เอาแต่ต้องเล่าความหลังของดิฉันหน่อยนะดิฉันเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้าใช่ไหมคะ
เชิญค่ะต่อแต่นี้ไปจะกลายเป็นนิวค่ะ
จะเป็นนิวแพรนะคะ
ดีไหมคะ
นิวแพ้แค่คืนเดียวด้วยแหละ
เดี๋ยวอย่าพึ่งสิ
อะไรของมึงเนี่ย
เธอชอบแบบมองไปก่อนยังไม่เสร็จเลย ป้ามาเห็นตกใจว่าโอ้ยทำไมลูกฉันสวยอย่างนี้ โอ้โหสวยมากอะ
ว้าวใช้ได้เลยค่ะ
โอ้โห เป็นไงคะ
อ่าใช้ได้ค่ะทำหน้าให้มันดีๆหน่อยสิคะ
คือทรงอะโอเคอยู่นะแต่ตาเนี่ยมันนึกว่าโดนตบ
เออ
ไม่ใช่เขาจะทำเทรนเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่นะคะ makeover แล้วนะคะ
ได้ค่ะ
คือต้องเล่า
อืม
background ก่อนคือตัวแพรเองอะเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้า
อ่า
เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบแบบไม่ชอบอะไรแบบบนหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเป็นคนที่แบบ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็คือ occasionally occasionally ภาษาไทยแปลว่าแล้วแต่โอกาสนะคะ ก็คือแล้วนานๆจะแต่งสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมใช้ได้เลยค่ะ
มากที่แต่งแบบ basic มากเพราะว่า
นี่ basic แล้วเหรอ
คือนัด2 ทุ่มค่ะ มา2 ทุ่ม 40คือแบบโอเค time gonna stop soon หมายถึงว่า time มันจะหมดเวลาแล้ว ก็เลยต้องแบบโอเคทาแค่รองพื้นนะคะ แป้งไม่ได้ทานะ เห็นไหมเขาผิวหน้าดีอยู่แล้ว แล้วก็มีการแบบเขียนคิ้วทาตา
อ่าฮะ
แล้วก็แบบมีวิงวิงนิดหน่อยแล้วก็อายไลเนอร์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปัดแก้มแล้วก็ทาลิปจบค่ะแต่ถ้าใครอยากดูแบบ
จะ
detail มากๆ รอคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีการส่ง detail ที่แบบเลิศจัดเต็มทุ
ว้าว
คือ
กรายละเอียดทุกเม็ดให้ดูเลยค่ะ
อันนี้รีวิวหน่อยว่า10เต็ม10นี่ให้เท่าไหร่เนี่ย
ก็เกือบนะคะเกือบเต็มแล้วค่ะ
เกือบเต็มเหรอ
เกือบเต็มศูนย์
ทางนี้หน่อยค่ะ มึงมองให้มันอย่าตาลอยดิ ไปค่ะ
ช่างแต่งหน้านะคะ เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากน้องเอิญเจ้าเก่านะคะ มา3คลิปแล้วเนี่ย นึกว่าจะยึดช่องฉันแล้วเนี่ย
กำลังจะยึดนะคะ รอเร็วๆนี้นะคะ
เชิญค่ะ
นี่คืออยากสอบถามช่างแต่งหน้าหน่อย
สมควร
ค่ะ
ว่ารีวิวทรงผมคล้ายกุมารทองที่ได้ทุกแรงบันดาลใจมาจากอะไร
เพราะไม่คุณผู้ชมคะ อันนี้คือเขาจะคิดว่าเป็นของกุมารทอง แต่ถ้าคุณไปดูแบบซีรีส์เกาหลีหรือว่าแบบวงเคป๊อปอะไรต่างๆ จะเห็นว่าเขาทำทรงนี้เยอะมากแล้วสวยมากมากเลย เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันรู้สึกแบบดูหน้าเด็กและแบวมากแม่
ใช่ค่ะ สวยมากแม่ ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โซลาริสกันแล้วนะคะสามคนนะคะ ก็คือจะเห็นหน้าคุณแพรเวลาที่แบบ makeup แล้วก็ chill out night light for girls อะไรอย่างงี้นะคะ ตอนนี้จะให้ดูบรรยากาศแบบเป็นตรงนี้ก่อน soft ๆเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าน้องแพรแป๊บหนึ่งเนาะ เวลาเสร็จแล้ว
คือตอนแรกอ่ะเขาบอกแพรว่าวันอาทิตย์ แล้วจากนัดกูมาวันเสาร์เนี่ยคืออะไรอ่ะ ไหนขอซูมไปที่คนนัดหน่อยดิ
นี่คือ
บอกสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น
She's the only one that said the prank
ก็ต้องมีเซอร์ไพรส์นะคะ
คือกูไม่ได้นอนไงแล้วดูหน้ากูสิ
เซอร์ไพรส์ โมมาแล้วค่ะเนี่ยโมมาแล้ว
เออโมมาแล้วสวยไหมคะ ขอคะแนนโหวตหน่อยค่ะ ให้เท่าไหร่คะ ให้เท่าไหร่ ขอโหวตใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอโหวตหน่อยนะ
ทรงผมกุมารทองกับ
No, it's not right that it's very beautiful, you know that, right?
แล้วก็อะไรนะ สีเหมือนโดนหน่อย
ต้องช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าก็แบบนี่นะคะก็แต่งก็ใช้เวลาประมาณแบบแต่งก็ นิดนิดเดียวนิดหน่อยอะค่ะ อะไรอย่างนี้
ได้เลยนะคะ
ถ้าใครอยากดูว่าแต่งหน้ายังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะคลิปหน้า request มานะคะว่าคลิปหน้าจะมีการลง detail ในการแต่งหน้าแบบดีมาก
อะไร สักครู่นะคะอะไรคือการที่ปากช่างแต่งหน้าแดงกว่าคนแต่คนนี้เนี่ย
มันก็ต้องตามไลฟ์สไตล์ตามแบบบุคลิกของแต่ละคนเนาะอะไรอย่างนี้
ไม่เขาเรียกว่านี่เรียกว่าปากแดงไม่มีแรงหาผู้ไม่ใช่ปากแดงไม่มีแรง
ถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงกินเหล้าไม่มีแรงหาผู้
ไม่เขาเรียกว่านี่เรียกว่าปากแดงไม่มีแรงหาผู้วันนี้นอกจากการที่มาดูนะคะ makeover แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
นี่เราก็มากินเบียร์ค่ะ กินแบบว่าชิลๆอะไรอย่างนี้แบบ เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเป็น
ใช่
weekend ซึ่งเราอ่ะต้องแบบมา chill out บ้างแบบหมายถึง release date คือแบบ
ต้องบอกก่อนนะว่าเราพวกเราเนี่ยอายุก็ประมาณหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าสนับสนุนให้กินเหล้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะเรา
อะไรอย่างนี้ อันนี้อายุประมาณหนึ่งหรือเปล่าคะอันนี้ก็แบบนะ
นะ โอเคนะคะวันนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ
เราเองค่ะที่เข้าใจ
จะมาสอนเล่นเกมในวงเล่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ ติดตามดูนะจ๊ะ
ดูนะคะว่ามันจะเป็นเกมอะไร แล้วมันจะน่าเล่นขนาดไหน มันสนุกขนาดไหน
ไปชมกันเลย
ดู โอ้ยเมื่อกี้เสียดายมากเห็นไหมเป็นเพราะว่าการแบบแต่งหน้าของน้องแพรที่สวยสดงดงามขนาดเนี้ย มีผู้ชายบอกว่าเอ้าโต๊ะนั้นจ่ายแล้วเหรอ คือเขาจะจ่ายให้เราไงแต่ว่า
มีผู้ชายสายเปย์มานะคะ
มาก คือจะบอกว่าสั่งอีกได้ไหมคะ แล้วพี่จ่ายให้หนูหน่อยสิ ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ไม่คือเนี่ยนะจะถ่ายคลิปจะบ่นบอกอย่างหนึ่งนะคือสามคนนี้เนี่ยนะเขาอะอยู่ดีๆก็บอกว่าเนี่ยชวนไปกินเหล้าอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วนะไม่พอนะคือชวนมาเนี่ยนะ พูดยังไงดีอะแทนที่แบบว่าเราก็มาก็ได้อะไรเงี้ยชวนมาตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นพรุ่งนี้ คือตัวบอกว่านางบอกว่านางไม่ว่างนางไม่ว่างวันนี้เราก็เข้าใจว่าเป็นวันพรุ่งนี้
มึงยัง
กูก็ไม่ได้นอนไงแล้วดูหน้าตาโทรมยิ่งกว่า
ไม่
30ไม่ได้นอนมา 30 ชั่วโมงอะ
everything can cover up right everything can cover up
ไม่พอ
right
นะคะไม่พอนะไม่ได้เต็มใจที่จะมานะแถมนะมาปุ๊บอยากให้กูรูดนะรูดบัตรด้วย
Yeah
สามแล้วเนี่ยรูดบัตรไม่ใช่แบบ100-200 บาทนะคะ 2,000 นะคะขอคำอธิบายด้วยค่ะคุณเอิญ
ก็คือจะบอกว่าอยากให้พี่แพรแบบสังสรรค์อยากให้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้บ้างว่าแบบอรรถรสไว้ในการแบบกินเหล้าอ่ะ มันเป็นยังไงไงคะก็เลยลองให้นางมาแบบนี้ดูแล้วพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์แล้ววัน
นี่ต้อง
Monday คือต้องทำงาน เพราะฉะนั้นวันนี้คือ the best day for hangout like drinking นะคะ
Yeah.
คือก็ตอนนั้นก็เลยชวนนางมา
แล้ วการที่บอกให้กูรูดก่อนนี่คืออะไรคะ
ที่บอกให้รู้ก่อนก็คือว่า คือบัตรในวงเงินบัตรหมดอะค่ะ ก็เลยพี่ค่ะรู้ให้หนูหน่อยนะ
นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะน้องเอิญนะคะจะเป็นคนสอนวิธีการเล่นเกมนี้นะคะ
ค่ะอันนี้เราก็จะมาเล่นเกมลูกเต๋านะคะ ที่แบบเวลาคนจีนเวลากินเหล้าเขาจะเล่นกันก็คือวิธีเล่นเล่นยังไง
โชว์รูปแบบไหมคะ
ก็จะบอกก่อนนะคะว่าในลูกเต๋าเนี่ย มันจะมีอยู่หก
หกลูก
มันจะมีอยู่หกลูกนะคะ ในหนึ่งอัน เพราะฉะนั้นวิธีเล่นคือ
อ่า
ให้เราเขย่าอย่างนี้
เขย่ากันนะคะเขย่ากันนะ
เขย่าค่ะเขย่าค่ะ
เขย่าเสร็จปุ๊บ เราก็จะดู
พอเรา ค่ะ
นะคะเราก็จะดูลูกเต๋าของเรานะคะนี่คือลูกเต๋าของแพรนะ คะคือหนึ่งคนเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ลูกคะเอิญ
หนึ่งคนที่จริงมีทั้งหมด6 ลูกค่ะ
6 ลูกนะคะที่นี้เนี่ยเราก็จะดูของเรานะแสดงว่า3คนเนี่ย
ใช
นะอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมในการเล่นนะ
อุปกรณ์เสริมค่ะ
อุปกรณ์เสริมในการเล่นนะคะทีนี้เนี่ยปกติแล้วอ่ะก็คือเราก็จะรู้กันว่า6 3 18ถูกไหมมีทั้งหมด18ลูกเนาะทีนี้เนี่ยพอเรามาดูของเราปุ๊บ เราดูปุ๊บนะคะมีเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะบอกสมมุติว่าเราคิดว่าในวงเนี้ยใน18ลูกอ่ะ มีเลขจำเลขเต๋าอ่ะอยู่ทั้งหมดกี่ลูกเช่นสมมติว่าเรามีอย่างนี้ปุ๊บเราบอกว่า เรามีเลข6อยู่5ตัวรวมทั้ง3กองนะ มีเลข6อยู่5ตัวคนต่อไปคือเอิญต้องทำอะไรคะ
คือพี่แพรเขาบอกว่ามีเลข6อยู่5ตัวแล้วเอิญก็จะดูของเอิญนะคะตรงนี้ค่ะเอิญก็จะดูของเอิญถ่ายให้ดูหน่อยค่ะ พี่แพรเขาบอกมี6อยู่5ตัวแต่ของเอิญเนี่ยมีอยู่2ตัว1 2เนาะทีเนี้ยแสดงว่าหนูต้องเดาแล้วว่าเฮ้ยทั้งวงเนี่ยมีเลข6มากกว่า5ตัวหรือเปล่า
ไม่มันมีทั้งทางเลือกทั้งหมด2ทางทางแรกคืออะไร
มันจะมีเลือกทั้งหมด2ทางนะคะทางเลือกแรกก็คือเราไม่เชื่อว่ามันมี6 5ตัวเราคิดว่า
เราก็จะบอกว่าขอเปิด
มันมีน้อยกว่านั้นอะเราก็ขอเปิด
ขอเปิดกับทางที่หลังทางเลือกที่2คืออะไรคะ
พอมันขอเปิดปุ๊บ และทางเลือกที่2ก็คือ เราจะเกทับว่ามันต้องมีเลขอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในของเรามากกว่า5ตัว
ใช่
ก็คือถ้านับตั้งแต่6เป็นต้นไปฉะนั้นเอิญดูอย่างนี้พอ
เพราะว่า 6 เนี่ยมันเลขสูงสุดถูกไหม
ใช่ค่ะพอเอิญดูอย่างเงี้ยเอิญจะเห็นว่าเฮ้ยงั้นเอิญขอเลือกเป็นเอิญเป็นคนที่แบบไม่ขอเปิดใครแต่เอิญจะเกทับอันนี้เอิญเห็นมีเลข2กับเลข3หนูเห็นเลข3ของหนูมีอยู่2ตัวเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าหนูจะเกทับไปเลยว่ามีเลข3อยู่6ตัว เกทับด้วยจำนวนค่ะ
3 6ตัวทีนี้เนี่ยก็จะเป็นพี่โอและพี่โอบอกว่าไงคะพี่โอบอกว่า
ต่อไปพี่โอ แล้วก็เปิด หนูบอกมีเลข3 6 ตัว
พี่โอพี่โอปี 3 6ตัว
ค่ะ นี่เราเปิดขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็คือมีหก ทั้งหมดสองใช่ไหมคะ
เนี่ยสมมติว่าอันอย่างเงี้ยค่ะก็คือแกก็คือมันจะอย่างนี้เมื่อกี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะขยับมาขยับใหม่ก็ได้ค่ะ
เออ
เปิดปุ๊บนะคะเมื่อกี้บอกว่ามีอะไรนะนะ3
นี่หนึ่ง
6ตัวใช่ไหม
3 6ตัวค่ะ
3 6ตัวปุ๊บทีเนี้ย พี่โอก็จะมาดูแล้วพี่โอก็สามารถทำได้จะ2อย่างก็คือเกทับ
อืม
หรือพี่โอจะ challenge ก็ได้
อ่าฮะ
คือคิดว่าพอ3ไม่น่าถึง6ตัวอย่างเงี้ยพี่โอไม่มี3เลยอ่ะพี่โอคิดแล้ว2คนไม่น่าถึง6แน่นอน
เออ
พี่โอก็บอกไงคะขอ challenge
เออ
ขอ challenge หรือขอเปิดนั่นเองนะคะ
อืม
ถ้าเราขอเปิดปุ๊บเราก็จะมาเปิดกัน เปิดดู เมื่อกี้เอิญบอกว่าอะไรนะ
มี3 6ตัว
3 6ตัวแต่นี่
แต่อันนี้ไม่มีสามเลย
ไม่มี 3เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้
มี3อยู่แค่ 2
มี3 อยู่แค่2ตัวนะคะ
นี่มีแค่ 1
และอันนี้มีอันเดียวแปลว่า
ว่าเอิญก็ต้องเป็นคนดื่มหมดแก้ว
ผิด นะคะ เอ้ยไม่หมดแก้วค่ะครึ่งเดียว
โอเคโอเคครึ่งเดียวไม่ได้เอา1 ใน 3ได้
เปลืองค่ะ
1 ใน
ไหมคะ
3 พอ1ใน 3 พอนะ
จิบจิบได้ไหมจิบจิบได้ไหม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาไว้ทำไมต้องโชว์อะคะนี่มันแค่ sample ไม่ใช่เหรอโชว์ก็โชว์
นิดนึงนะ
เขาจิบจิบนะคะ
โอเคนะคะก็คืออย่างนี้แหละแล้วเนี่ยก็คือไปเรื่อยๆแต่ถ้าสมมติอ่ะเมื่อกี้3 6ตัวใช่ไหมอ่ะเอิญขอเปลี่ยนลูกเต๋านิดนึงนะ สมมติว่า มันเป็นแบบนี้อะค่ะเมื่อกี้3 6ตัวใช่ป่ะ
พี่เอิญทายไปว่า3 6ตัวแล้วพี่โอไม่เชื่อขอ challenge
เพราะฉะนั้นเนี่ยมี 3ตอนนี้1 2 3 4 5 6ถ้าปรากฏว่ามันมี3หมด6ตัวแปลว่าคน challenge โดนนะคะก็คือโดนกินนั่นเองก็คือกินต้องกินเบียร์นะคะต้องกินเบียร์นะคะ
Sample ค่ะ
ก็เลยได้ไปเลยค่ะจิบจิบค่ะ
sample ค่ะ สมมติว่าอันนี้เมื่อกี้มันรวมกันได้3 6ตัวใช่ไหมอันนี้ก็คือพี่โอต้องกินแล้วถูกปะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็น3 7ตัวล่ะ3 7ตัวได้ไหมคะ
ถ้าสมมติว่าอันเนี้ยเป็น3 7ตัวใช่ไหมคะหนูทายว่า3 6ถูกไหมแล้วถ้าเป็น 3 7ตัวคือ
แล้ว
พี่คือหนูว่าทายถูกเพราะว่ามันมีครบถึง6ตัวและมันมีมากกว่า6ตัวด้วยซ้ำ
คือพี่โอแทนที่จะ challenge
พี่โอ พี่โอแทนที่จะ challenge
ไอ้ไม่แทนไม่ใช่โทษทีแทนที่จะเกทับ
ใช่แทนที่จะเกทับแต่เขาดัน
กับ challenge
challenge เราเพราะ
อ่า
ใช่
ฉะนั้นเขาแบบเขา expect เขาบอกว่าเดี๋ยวเราทายไม่ถูกหรอกไม่ถึงหรอก6 ตัวแต่จริงๆมันมี7ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกิน
ไม่ถึง เพราะฉะนั้นพี่โอก็ต้องกินอยู่ดี
เอา sample ให้ดูเลยค่ะ
โอเคค่ะสบายค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีกรณีพิเศษอีกนะคะกรณีพิเศษถ้าสมมติเขย่าปุ๊บ
อ่า
แล้วได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะมีอยู่2แบบนะเดี๋ยวนะออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็คือเลขเหมือนกันหมดเลยอย่างเงี้ยเราไม่ต้องขอเลยเราเปิดเลยค่ะ ทั้งวงต้องกิน1แก้วนะคะเพราะว่ามันออกยาก
เค ใช่ใช่เคยแล้วค่ะเคยแล้ว
เคยแล้วนี่โดนมาแล้ว
คือหมายถึงว่าอันนี้คือหมดเลยก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ Full house
Full House Full House
ไม่เรียก six of a kind ค่ะ six of a kind
อันนี้มี
อันนี้คืออะไรนะคะ
six of a kind
six of a kind ก็คือ 6 ตัวใน
ก็คือเหมือน 6ลูก
อ่า
ของเลขอะไรก็ตามใน6ตัว six of a kind แต่ถ้าเป็น1 2 3 4 5 6 ก็คือ
2 3 แบบนี้ก็ได้เหมือนกันอย่างนี้เขาเรียก straight flush
เจ็ดแฟล
จริงๆตึกไปก็คือเลขเรียงนะคะเรียงแต่1 จนถึง6เลย
เลขเรียง อันนี้ก็คือ2แบบนี้นะคะก็คือ
ค่ะ
ดื่มหมดแก้วนะคะ
ก็คือคนที่เป็น players except us ที่ฮะแบบsix of kind หรือว่า straight flush เนี่ยต้องดื่มหมดนะคะโอเคค่ะพี่แพรดื่มโชว์เลยค่ะ
ต้องดื่มหมด โอเคเดี๋ยวมาสาธิตการเล่นให้ดูนะคะ น้องเอิญคะเขย่าลูกเข้าเราเอาเต่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดูนะคะ
ค่ะเริ่มที่พี่แพรก่อนนะคะ
โอเคเดี๋ยวแพรเริ่มนะคะ
ให้หยุดค่ะพี่แพรเริ่ม
อันนี้ลูกเต่าของแพรนะคะ5ตัว
5ตัวเลยเหรอ
ต่อไปที่เอิญค่ะ อย่าลืมนะคะว่าลูกเต่ามี18ลูกนะ
เอา3 6ตัวแล้วกันค่ะ
3 6ตัว
หกห้าตัว
6 5ตัวไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าหนูเอา6ตัวพี่ต้องเอา7ตัวขึ้นค่ะอะไรอย่างนี้
อ๋อ
หรือพี่จะบอกว่า6 6ตัวก็ได้
หกตัว
6 6ตัวนะ6 6ตัว ขอ challenge ค่ะ
ค่ะ challenge ค่ะเปิดค่ะ
6 6ตัวนะคะ
นี่มีหนึ่งนะคะ
มีลูกหนึ่งค่ะ
หนึ่งอันนี้คือ
อ่า
2 3
สองสามนะคะ ของคุณแพรไม่มีหกเลยค่ะ
ไม่มีนะคะพี่โอกิน
โอเคค่ะ
พี่โอต้องกินค่ะ ต้องหนู
<laughs> ชิวๆค่ะ อ่ะ
โอเค
นะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะอีกรอบหนึ่งก็ได้อ่ะ อันนี้ของแพรนะคะเป็นแบบนี้นะ5 5ตัวค่ะ
ห้าหกตัวค่ะ
ก็ต้องมากกว่าหกใช่ป่ะ
ก็คือเอาหกก็ได้ หรือว่ามากกว่าหกก็ได้
หรือว่าเป็น1เป็น2แต่ก็ต้องมากกว่า6อ่ะ
แต่มันไม่ใช่เลขซ้ำ
ไม่ใช่เลขซับ
เอาสามหกตัว
ต้อง3ต้องเป็น7แล้วเมื่อกี้เพราะว่า5 6ตัวไปแล้ว
อ๋อก็ถ้าคนเริ่มก่อนถ้างั้นคนเริ่มก่อนก็ต้องเลือกก็มีสิทธิ์เลือกได้มากกว่าที่จริงมันต้องควรหมุนถูกป่ะ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คือใครแพ้ใครได้กินก็คือควรเริ่มก่อน
อันนี้ sample นะ
อ่ะ
เอาสามมาแหละสามเจ็ดตัวต้อง
3 7ตัวเลยเหรอ
เลือกเจ็ดตัวเท่านั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่3 7ตัวนะคะดูทุกคน
แอดมอค่ะ
challenge
ค่ะโอเค
มีลูกเดียวอ่ะ
อืม
นี่มีสองลูก
เนี่ยนะคะ4 5พี่โอกินค่ะ
ไม่กินพอแล้ว <laughs> อ่าโอเค
เข้าใจไหมคะประมาณนี้นะ
sample นะ อ่า
อ่ะทีนี้จะมีขั้น advance เพื่อความสนุกนะสมมุติเราเขย่าปุ๊บ
อ่าฮะ
อันนี้เป็นพิเศษเลยนะ อ่ะความพิเศษของเกมนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขย่าปุ๊บอ่ะเขย่าทุกคนเขย่า อ่ะโชคดีพอดีเลยเลข1เนี่ยค่ะเป็นเลขวาวเขาเรียกเป็นเลขวาวนะคะเลขวาวคืออะไรเข้าใจไหมเอ่ย
ก็คือเป็นเลขที่แบบเป็นอะไรก็ได้เหมือนเป็นโจ๊กเกอร์อะไรอย่าง
ไม่เคยเล่นค่ะ
เป็นโจ๊กเกอร์ก็คือมันสามารถ
เงี้ยแบบ เป็นโจ๊กเกอร์ค่ะ เออ
แทนลูกอะไรก็ได้
อย่างสมมุติพี่แพนสมมติอ่ะเราเปิดดูอย่างนี้
อ่า
พี่แพนบอกว่าหก
6 5 ตัว 6 7 ตัว6
เจ็ดตัวก็ได้หกห้าตัว
7 ตัว
หกเจ็ดตัวเนาะ
6 7ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติตอนแรกเนี่ยเมื่อกี้พี่นับแค่เลข 6อย่างเดียวใช่ไหม
อ่ะ หนูพี่แพนมีหนึ่งหนึ่งอ่ะ ค่ะอันนี้คือหนึ่ง
แต่1จะแทน6ได้
ได้หนึ่งคือพวกนี้แทนหกได้ก็คือหนึ่งสองสามสี่
1 2 3 4
ห้า
5
แล้วก็หกเจ็ด
6 7อย่างเงี้ย
ก็คือโอเค
แพ้ถึง
แทนถึง
แล้วเมื่อไหร่เราจะเอาหนึ่งไปแทนอ่ะ
ถ้าเราเอากติกาว่าเอาหนึ่งแทนได้ก็แทน
1แทนได้ก็คือแทนไง
อ๋อก็คือทุกคนเหมือนกัน
อ่ะลองดูมา
มันก็บอกว่าเอาหนึ่งแทนได้
อันนี้เขาเรียกขั้น advance นะคะอ่ะมา
เธอเล่นกับใครบ่อยวะแพร
โอ้ประจำที่จีน
ที่จีนเนี่ยถ้าจีนเขาเล่น
อ๋อเหรอ
นะคะตามพวกคาราโอเกะตามอะไรเงี้ยมีเยอะมาก
อ๋อถ้าเล่นบ่อยๆมันก็เก่งได้เองอ่ะ
เก่ง อ่ะมา
เพราะมันก็ไม่ได้ยากหรอก
เขย่า เขย่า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 
จากนั้นทำ
มา ของแพรเป็นแบบนี้นะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะอีกลูกนึงไปไหนวะ
แทนลูกเต๋ายังอยู่นั่นไง
ปรับแพ้เปล่าวะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เขย่าใหม่ เปิดนะคะ ของแพรเป็นแบบนี้นะ
รวมหนึ่งด้วยถูกไหมคะ
ใช่5 6ตัวค่ะ
สี่เจ็ดตัวค่ะ
4 7ตัวนะจ๊ะอย่าลืมนะว่าเรานับเลข1แล้วด้วยนะ
ถ้างั้นก็หมายความว่าฉันก็ต้องเลือกได้แต่หกอะดิ ใช่ป่ะเพราะ
ไม่
เธอเลือกอะไรก็ได้
ในเนี่ย
เป็นอะไรก็ได้แต่ต้องเพิ่มสมมติ4 7ตัวใช่ป่ะ
เธอบอกว่า เพิ่มขึ้น
เออ
4 7ตัวเธอสามารถพูดว่า6 7ตัวได้
อ่ะเมื่อกี้แพ้เลือกเท่าไหร่นะ
ห้าหกตัวหนูก็
5 6 ตัว
ห้า
บอกว่า
4 7ตัวแต่เลขมันน้อยลงไงเลขน้อยลงจำนวนต้องเพิ่ม
สี่เจ็ด ก็คือแต่ว่าคือเราไฟท์กันด้วยจำนวน เออเราไฟท์กันด้วยจำนวน
ถ้าเกิดฉันเอาสาม
8 ตัวต้องเป็น3
8ตัว
8ตัว
อ๋อ
ได้เอาไหม
ไม่เอาเยอะมากเลยอะแล้วถ้าสมมุติว่าฉันต้องการห้าก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม
5 ได้ก็5 7ตัวก็ได้ไง
คืออะไรอะไรก็ อะไรเออ
เออก็
ไม่เธอฉันเอา7ไปแล้วนะ
ไม่5 3มันเลขน้อยกว่า5ไงเพราะฉะนั้นอ่ะเธอจะบอก5 7ตัวได้
อ่าฮะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้บอก5 7ตัวใช่ป่ะถ้าเธอจะบอก6 7ตัวอย่างเงี้ยได้เพราะว่าเลขมันมากกว่าแต่เมื่อไหร่ถ้า
ถามมันมากกว่า5ตรงไหนคะ
ก็5มันมากกว่าไง
ห้ามากกว่า
อ๋อ โอเคโอเค
5มากกว่าเขาเลยเกทับได้
เออ ได้ได้โอเค get
เก็ตไหม
ถ้างั้นก็คือเหมือนต้องเอาห้าเอาห้า
คือพูดง่ายๆจำนวนจะเท่ากันได้ถ้าตัวเลขของลูกเต๋ามากกว่าสมมติว่าเราบอกว่า5
เออ เออเออ
5ตัว
เออ
เราสามารถบอก6 5ตัวได้
อืม
แต่เราไม่สามารถบอก2 5ตัวได้เพราะว่า5มัน2มันน้อยกว่า5ถูกป่ะ
เออเออ
ก็ต้องถ้าจะเป็น2ปุ๊บก็ต้องเป็นจะเพิ่มจำนวนละ
ก็คือเราต้องไฟกันด้วยจำนวนหรือถ้าคุณไม่ไฟด้วยจำนวนจะเอาเท่ากับแต่เลขที่คุณทายต้องมากกว่าเลขที่เขา
ใช่ถูกต้อง
ก็เอาห้าเนี่ยแต่ก็ต้องเลือกเจ็ดใช่ไหมเออ
ไม่5เมื่อกี้เท่าไหร่นะเอิญบอกเท่าไหร่นะตอนแรกอะ
4 6 6
4 6ตัว 4 6 ตัวก็บอก 5 6ตัวได้
อยู่ว่า5 6 ตัวได้
อ๋อเอออ่ะห้าหกตัวก็ได้
5 6ตัวนะเปิดเลยเหรอ มี3ลูก4ลูกโอ๊ยไม่ถึงนี่นะคะทุกคน ไม่ถึงนะคะ1 2 3นะคะ4นะคะ
เกมที่อะไรวะง่วง
5 6
เออ
6ลูกนะคะกินค่ะ
ค่ะ ยูค่ะไม่ต้องแพ้กินเราต้องถ่ายก่อนค่ะถ่ายต้องแพ้กินค่ะที่รักเพราะว่าเขาถ่ายผิดเนาะ
โอ้กินไปเหอะเก่งๆอ่ะ กินไปเหอะ อะไรวะกินแค่นั้นเอง
โอเคค่ะ
พอเป็นพิธีนะคะพอเป็นพิธี
สำหรับวันนี้นะคะก็ soft ๆก็เราก็ได้เรียนรู้แบบวิธีการแบบวันนี้เราก็มีการแต่งหน้าเนาะแล้วก็มา night life มา chill out ตามภาษาผู้หญิงกันนะคะเราเรียนแล้วก็เราได้มาเรียนรู้กันที่เล่นลูกเต๋าวัฒนธรรมของจีนด้วยนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้มาดื่มกันแบบสังสรรค์กันตามพี่น้องอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าอยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
โอเค บอกมาด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะจัดให้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดี
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่โอ๋บ๊ายบาย
บ๊ายบายเย้
บ๊ายบาย
ขอตัวไปเล่นก่อนนะจ๊ะ
ยะ
เมื่อกี้ใช่ไหมคะ หนูบอกว่า หนูจะเอาเลข4 5ตัวแต่อีเจ
ใช่แล้ว
แต่เจเขาก็เปิดตรงนี้ค่ะ เจเปิดตรงนี้ก็คือเขา 1 2 3 4 5 6คือเขา
ว้าว
straight flush
ว้าวว้าวเลยค่ะว้าวเลยค่ะ
ซึ่งสำหรับว้าวมากเลยค่ะ กดไลค์ไลค์ไลค์ซึ่งสำหรับคนที่ได้
ว้าว
straight flush นะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ได้ straight flush นะคะ คนข้างๆ ใครก็ตามแต่ที่เป็น player ที่ไม่ใช่ตัวเจ้าตัวที่ไม่ใช่เจ้าตัวที่เป็น
Player อ่า
straight flush อะ
ต้องกินหยุดเบียร์ทั้งหมดหมด
ดื่ม หมดแก้ว
ว้า
แก้วค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วไปค่ะ ไปนับค่ะ1
ว
2 3หมดแก้วค่ะ1 2 3 หมดนะคะหมดค่ะ
เชิญค่ะหมดแก้ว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  สู้ๆอ่ะยา
หมดแล้วค่ะต่อไปพี่แพร
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดค่ะ แหวง โอเค